ใครมีผลผลิตที่ให้ปีแรกแล้วได้แบบนี้นะครับผมว่าถือว่าฝีมือ
สุดยอดเลยใช่ไหม
ถือว่าฝีมือปีนี้เราเจอทั้งฝนในระยะดอกบานหางแย้ไหมแตกใบอ่อนตอนไข่ไก่
ฝน ใช่ใช่
นะครับ ผ่านมาได้ขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าฝีมือละฝีมือมีที่ปรึกษาดีมีปุ๋ยมียาดี
มียาดีปุ๋
มีปุ๋ยมียาดีโดยเฉพาะปุ๋ยชัดเจน
ยแน่นอนเลยผมใส่ทุกเดือนเลย หญิงงามตลอดตั้งแต่ทำใบมา
ชัดเจนนะครับ โอ้โหดกมาก
ดกฮะทั้งหมดเลย
ต้นเสาในสภาพอากาศแบบนี้ผมว่าได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอดนะฮะตอบโจทย์มากใช่เพราะว่ากำลังต้นอะไรเขาไม่เหมือนต้นที่มีอายุเยอะแล้วนี่เป็นแปลงทุเรียนที่ให้ผลผลิตปีแรกนี่ขนาดนี้ผมว่าหายากเหมือนกันนะครับในนาสารที่ค่อนข้างจะดกขนาดนี้อาจจะไม่ได้ทุกต้นแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นปีแรกที่ให้ผลผลิตมากที่สุด
สุดยอดเลยนะ ดู ใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วที่สำคัญคือสภาพต้น
แล้วไป สมบูรณ์
สมบูรณ์ใบสมบูรณ์มีเพี้ยกินเพราะไม่ยอมฉีดตอนใบอ่อนแต่แค่นั้นเองแต่ลูกซึ่งเป็นการให้ผลผลิตปีแรกเนี่ยถือว่าหนามสวยขนาดผลต้นที่ไว้แบบพอต้นน่ะไม่มีลูกโตไม่มีลูกจัมโบ้ถือว่าผ่านผลระยะสุดท้ายเนี่ยใช้สูตรอะไรครับทำไมมันขึ้นภูได้ดีขนาดนี้
ใช่ สุดท้ายนี่ผมใช้15 5 25อยู่ครับ
15บอกดูโอไมโอแคล
ใส่ ใช่ครับบวกดูโอไมโครแคลต้นหนึ่งครึ่งกิโลเองครับ
แปลงนี้มีเทคนิคข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นปีที่ยาก
ปีที่ยาก
ฝนทุกเดือนสุราษฎร์ธานีนาสารฝนทุกเดือนนะฮะตอนนี้เราอยู่พิกัดนี้แปลงนี้เป็นทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนอายุ 5 ปี
5 ปี
ให้ผลผลิตเป็นปีแรก
ใช่ครับ
นะครับในปีที่สภาพอากาศแปรปรวนแต่สามารถไว้ผลผลิตได้ขนาดนี้ผมว่าหายากเหมือนกันนะครับผมผ่านมาในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ยส่วนใหญ่เห็นแต่ต้นนะฮะลูกเนี่ยไม่ค่อยเห็นเลยว่าต้นไหนที่มีแบบมีก็จะบิดเบี้ยวคือปีนี้มันไม่ใช่ทุเรียนอ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกออกอะ
เร็ว เร็วไวกิ้ง
<laughs> เรือไวกิ้ง
<laughs> เจ๊ก็เร็วเร็วไวกิ้ง
มันเป็นทรงรูปทรงที่ไม่ค่อยสวยเพราะว่าฝนตกเจอดอกบานตอนใช่ไหมฮะ
หน้าฝนพอดี
หน้าฝนหางแย้ก็ร่วงเยอะใบอ่อนตอนผลไข่ไก่โอ้โหปีนี้สุดๆทุเรียนประมาณกี่ต้นครับ
ตรงนี้380ต้น
ลูกดกประมาณกี่ต้น
ประมาณ300ต้นนะ
มีลูกดกแบบนี้ประมาณ 300ต้นแปลงนี้เป็นทุเรียนที่ทำในฤดู
ประมาณ300 ต้น ใช่ครับ
นะครับแต่ใช้สารแพคโคบิวทาซอน 25% ก็คือตัวซินทา
ใช่ครับ เจ็ดขา 25
25นะครับแปลงนี้เข้าโปรแกรมหญิงงาม 100% นะครับใช้ซินทา25 ในอัตรา
600
600 ซีซีนะครับต่อน้ำ200 ลิตรผมถามหน่อยตอนออกดอกดอกสั้นไหม
600 ซีซี ต่อน้ำ ดอกไม่สั้นนะดอกยาว
ดอกยาวนะครับใช้สาร600 ซีซีดอกยาวใครกลัวดอกสั้นไม่จริง่
ไม จริง
ไม่จริงใช่ไหมฮะนี่นะฮะเป็นข้อมูลนะฮะการใช้สารซินทา25
ใช่ครับดอกยาว
600 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรฉีดได้ประมาณกี่ต้นครับ
ตรงนี้ประมาณ20กว่าต้นได้
20 กว่าต้นนะครับเพราะว่าต้นทรงพุ่มค่อนข้าง
ใช่ครับ
ยังไม่โตมากนะครับเพราะว่า5 ปีมีอาจจะมีเล็กมีใหญ่นะครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้วประมาณ20
มีใหญ่
ต้นนะครับดอกไม่สั้นแล้วดอกออกมาค่อนข้างสม่ำเสมอพออากาศทิ้งช่วงใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ดอกกี่รุ่น
ดอกสองรุ่นนะ
แล้วดอกเข้าในกิ่งไหมหรือออกปลายกิ่ง
ดอก ส่วนใหญ่จากในกิ่ง
การใช้สารแมคโครจะช่วยทำให้ปริมาณอาหารหรือการฟอร์มของตาดอกเข้ามาบริเวณโคนกิ่ง
ไป ใช่ใช่ครับใช่ครับปลายกิ่ง
ใช่ไหมครับแต่เราเจอปัญหาว่าดอกมาร่วงเมื่อฝน
ตอนฝนตก
ตกหนักเลยทำให้บางต้นเนี่ยอาจจะผลผลิตน้อย
เหลือน้อย น้อย
นะครับแต่โดยภาพรวมเรายังค่อนข้างพอใจมาก
พอใจมากเลย
นะครับอันนี้อายุผลกี่วันครับ
อันนี้ประมาณ90กว่าวันแล้วครับ
ถือว่ามีจัมโบ้น้อยมาก
ใช่
นะฮะถือว่าผลผลิตประมาณ 80% ของ
80% ได้
80% ของแปลงนี้คือเป็นต้นทุเรียนสาวอ่ะปีนี้มันยากมากถ้าใครฝ่าวิกฤตตอนผลไข่ไก่แล้วแตกใบอ่อนแล้วไม่ร่วงได้นี่ก็ถือว่ามีเทคนิคที่ดีมากซึ่งใช้งานเต็มระบบเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยครับ ใช่ครับทั้งทางใบและก็ทางดินหญิงงามหมดเลยครับเต็มร้อยไปปรึกษากับน้องแอมที่ร้านนะคลินิกนะ
ทางดิน ไปปรึกษาที่ไหน คลินิกเกษตรพันนาสารอยู่เยื้องๆปตท.
คลินิกเกษตรใช่ครับใช่ครับ
นาสาร เส้นใน
เส้นในครับ
นะครับใครจะอยากจะไปหาซื้อปุ๋ยซื้อยาของหญิงงาม
ได้เลย
ก็ไปได้ที่นั่น
บริการดีครับ
จริงนะครับที่ทุเรียนเกือบ400 ต้นเนี่ยไม่มีต้นป่วยเลยแม้แต่ต้นเดียว
ครับเดินดูได้ครับ
มีการฝังเข็มไหม
ไม่ฝังเลยครับไม่มีรูไม่เคยฝังเลย
ไม่เคยฝัง ทำไมทำสวนประหยัดขนาดนี้
คือเราเจอโรคเราก็พ่นถ้าไม่เจอโรคเราก็ไม่ทำอะไรมัน
แต่ว่าโดยภาพรวมสุขภาพทุเรียนไม่มีต้นป่วยต้นโทรม
ครับ
ผมก็ยังไม่เห็นต้นป่วยต้นโทรมจริง
ไม่มีต้นโทรมครับ
นะครับไม่น่าเชื่อว่าทุเรียนขนาด400 ต้นจะไม่มีต้นโทรมเลย
ไม่มีเลยครับจริงใบสวยทุกต้นเลยครับ
นะครับสวยนะครับแล้วก็เรื่องเชื้อรา ราดำก็มีน้อยมากผมเดินมาเห็นอยู่ลูกสองลูกเรื่อง
มีน้อยครับ มันมาเลย
ผลเน่าก็ไม่ค่อยเยอะนะครับเดินเข้ามาสภาพต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากพอใจไหมครับปีนี้
พอใจมากครับ
<laughs>
ปีแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว <laughs> แล้วปีหน้าทำให้ดีกว่านี้ผมประทับใจตรงปุ๋ยหญิงงามนี่เลยครับที่ผ่านมาไม่เคยใช้ได้อย่างนี้เลย <laughs> ที่ผ่านมานี่ก็คือใบมันไม่สวยแบบนี้ <laughs> แล้วอยู่ทนด้วยใบนี่ไม่ทิ้งใบเก่าเลยครับตั้งแต่ใบที่หนึ่งมาถึง
คือทิ้งน้อยมาก
นี่ไม่เคยทิ้งเลย
นะครับทำให้การทำสวนปีนี้ง่ายขึ้นมาแค่มาใช้ปุ๋ยหรือปริมาณของหญิงงาม
ใช่ครับรู้สึกว่ามันมีอาหารครบทุกส่วน
ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อคลิปดีๆคลิปนี้นะครับจะไปถึงเกษตรกรที่ยังไม่มีแนวทางการทำสวนขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝาก สวัสดีครับ